โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่ม 45 ฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับคลับ บรูซจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าจากอิตาลีครับนัดแรกฟิออเปิดบ้านชนะมาก่อน 3-2 กุมความได้เปรียบเล็กๆนะครับคลับ บรูซเนี่ยล่าสุดบุกชนะรอยัลแอนต์เวิร์ป 2-1 ยังนำจ่าฝูงของลีกเบลเยียมนะครับนิกกี้ฮาเยนกุนซือครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานราฟาเอลออนเยดิก้าติดโทษแบนนะครับหลังจากไปโดนใบแดงในนัดแรกที่เจอกันครับแกนหลักๆก็เดนิสโอดอยนะครับมีฮันส์วานาเคนมิชาลสคอเรสนะครับกองหน้าเป็นเตียโกโรดิเกสพร้อมลงล่าตาข่ายในขณะที่ฟิออเรนติน่าครับล่าสุดบุกแพ้เวโรนาในเกมลีกมา 1-2 ครับวินเซนโซอิตาเลียโนพักผู้เล่นยกชุดเพื่อเล่นเกมนี้เลยครับไล่ตั้งแต่ริคาโดซอตเทลลูคัสเบลทานนะครับจาโคโมโบนาเวนตูราอาตูเมโลนิโคลัสกอนซาเลสเช่นเดียวกับกองหน้าอย่างอันเดียเบลอตติก็จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขเนี่ยฟิออขอแค่ผลเสมอจากเข้าชิงนะครับส่วนคลับ บรูซไม่มีทางเลือกต้องชนะเท่านั้นนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแม้ว่าฟิอออาจจะดูชื่อชั้นดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคลับ บรูซเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งครับเกมแบบนี้น่าจะบ้านใครบ้านมันวัดใจคลับ บรูซคือพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้แน่ใน 90 นาทีครับอยู่ที่ว่าจะถึงชนะหรือเปล่านะครับไม่เสมอก็ชนะให้เชียร์คลับ บรูซเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ